สวัสดีครับ ช่องลุงจงป้าเสริมมาแล้วมื้อนี้อยู่ ต่างจังหวัดอีกแล้วครับมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้ลุงจงอยู่ต่างจังหวัดอีกแล้วเนาะ มื้อนี้อยู่จังหวัด นครสวรรค์ครับอำเภอ หนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ มาเยี่ยมลูกชายเนาะลูกชายคนเล็ก เดี๋ยวไปเบิ่งว่าลูกชายคนเล็กมาทำงานทำการกิจการอีหยังอยู่นครสวรรค์อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ตามลุงจงมาเลยครับว่า เป็นบรรยากาศอีหยังจังใดเนาะมาเลยครับ เป็นร้าน เป็นบ้านของลูกชายเนาะ เพิ่นเปิดร้านสัก ร้านสักลายว่าซั่นว่าเดี๋ยวเขาไปเบิ่งในร้านในบ้านนำลุงจงกับป้าเสริมเนาะ อันนี้เป็นสภาพหน้าร้านหน้าบ้าน ประมาณนี้ครับ
อันนั้นก็คือเข้าห้องน้ำค่ะ
เข้ามาในร้านมาพบกับเจ้าของร้านเนาะ เจ้าของร้าน <laughs> ลูกชายของลุงจงครับคนเล็ก
สวัสดีครับ
นี่บรรยากาศ
ยินดีต้อนรับเท่แทททูครับ
ร้านชื่อว่า
เท่แทททู
เท่แทททู
อยู่ อำเภอ หนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ครับผม
ห่างจากถ้าคิดง่ายๆห่างจาก วัดหลวงพ่อพัดมา3 กิโลหลวงพ่อพัดจะไปทางนี้ เลยหลวงพ่อพัดมา3
ครับ
กิโลก็จะถึงร้านผมเลย
ครับ
ใช่
ก็มีเพจมีหยังอยู่บ่
มีครับมีเพจติดตาม Facebook ได้ที่พิมพ์เข้าไปเป็นภาษาไทยเป็นเท่แทททูเลยครับ
ภาษาไทยว่าเท่แทท
เท่แทททูใช่ครับ
ทูครับเนาะในเพจ Facebook เนาะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเบิ่งสภาพร้านนะครับเด้อสภาพร้าน
Facebook มาพี่กับ มีของดีหนองบัวนครสวรรค์กับมาหาหลวงพ่อพัดกับแวะมาพี่ก็ได้ครับ
เออผู้ใดมากราบมาไหว้
อืม
สักการะหลวงพ่อพัดก็แวะมาหาเท่แทททูพีเด้อ
อืม
เบิ่งสภาพร้านครับ อันนี้ก็คืออุปกรณ์
อืม
อันนี้เป็นอหย่างซุ้มนี่
อันนี้จะเป็นเข็ม
เข็ม
นะครับ
เป็นเข็มสัก
เข็มเบอร์ต่างๆใช้ หลายเบอร์ หลายขนาด หลายสไตล์ นี่ก็จะเป็นสี
อันนี้ก็เป็นสี
สั่งเข้าจาก USA
โอ้ สั่งจากนอกเลยแม่นบ่
แมนครับสีจะต้องใช้ จากนอกโดยเฉพาะ
อ๋อเป็น
โดยเฉพาะงานนำเด้
โดยเฉพาะงาน
งานมีหลายสไตล์
ครับ
เฉพาะงาน
ประมาณนี้เนาะ ก็มีห้องน้ำห้องท่าไว้บริการลูกค้าพร้อม
แมนครับ
อันนี้ก็เป็น
อันนี้ก็จะเป็นล่าสุดโล่รางวัลครับ
โล่รับรางวัล
แมนครับอันนี้ก็จะเป็นตอนล่าอันนี้ล่าสุดเมื่อเดือนกุมภา
อันนี้เป็นรางวัลอย่าง
เดือนกุม อันนี้เป็น รางวัลชนะเลิศได้แชมป์ แชมป์ small เขาเอิ้นว่า small job small job ไม่เกิน 14เซนติเมตรอันนี้จะเป็นได้แชมป์ของอัมพวา
อ๋อ แชมป์ อ๋องานอยู่อัมพวาเนาะ
แมนครับอันนี้ เป็นโล่รางวัล
โอ้ อันนี้คือโล่รางวัลตัวที่รับนี่เนาะ
แมนใช่ครับ
โอ้
ว่าอันนี้จะเป็นแชมป์
ยิ่งใหญ่นะครับเนาะยิ่งใหญ่เพราะว่าเป็น กลุ่มพีเลยกลุ่มพีเลยเนี่ย
ระดับประเทศ ใช่ครับ
ถ้วยรางวัลก็ได้
เป็นรางวัล
นี่เนาะ มีรางวัลการันตีเลยนะครับเนาะอันนี้ล่ะ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นโล่ของ ละโว ละโว Tattoo Combination จังหวัดลพบุรีครั้งที่3อันนี้ก็จะได้มาที่3
อันนี้ได้ที่สาม
ใช่ครับ
อันนี้รางวัลที่สามเนาะครับเนาะ
อันนี้ได้ที่3
อันนี้รางวัลที่หนึ่ง ชนะเลิศ
ใช่ ใช่อันนี้ก็จะเป็นแชมป์
โอ้มีรางวัลการันตีสองรางวัลนะครับใหญ่ๆเลย
เป็นแชมป์ ของรางวัล
อ่ะบ่ธรรมดา
มันก็จะเป็นโล่ แต่ไอตัวเป็นแชมป์จะได้โล่ตัวนี้มาด้วย โล่ Tattoo อัมพวา นี่เป็นโล่แชมป์
ครับ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นงานละโวแทททู
เป็นภาพบรรยากาศ
ละโว Tattoo Combination ครั้งที่3
ประมาณนี้เนาะอันนี้ก็โต๊ะซัก โต๊ะให้ลูกค้านอนสักนั่งสักแล้วแต่
แมนครับ
ภาพแล้วแต่ตำแหน่งเนาะ เออธรรมดาธรรมดา
มื้อนี้ก็สิเป็นคิ้วพ่อใหญ่จงแม่นบ่
มื้อนี้ <laughs> มื้อนี้ลุงจง มื้อนี้ลุงจง
ได้ ไหนๆก็มาแล้วใช่ไหม
สิมา ไหนๆก็มาแล้วว่าซั่นว่าลุงจงสิลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดเพราะว่าลุงจงก็บ่เคยจักเที่ย <laughs> ลองเบิ่ง
เป็น แปลกใหม่เลยเนี่ยไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนไม่เคยทำด้วยนะเนี่ยช่องเนี้ยช่องลุงจงป้าเสริมเนาะ
เออ ส่องลุงจงประเสริม
กลายเป็นเปิดประสบการณ์ใหม่เหมือนกันนะเนี่ยช่องเนี้ย
อ่ะใหม่ๆเลยครับมื้อนี้ให้เบิ่งบรรยากาศส่ำนี้นะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งว่าลุงจงสิสักอีหยังลองเบิ่ง ให้มันเป็นคล้ายๆว่า เจิมน้ำอีกรอบนึงเนาะเจิมสิริมงคลให้ร้านลูกชายเนาะครับเนาะ ลูกชายกับ ลูกสะใภ้ ก็เห็นหน้าไปแล้วล่ะรอบนึงเนาะ
พอแห่แห่แห่ ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
โอ้ยลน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 
คือดื้อแท้
โอ้ขี้ดื้อดื้อขนาดนี้ กัดฮอดลูกค้าคุณ
โอ้ย
เอาไว้แค่นี้ก็นะครับเนาะเดี๋ยวจังคลิปหน้าไปเบิ่งลุงจงว่าสิสักหยังเดี๋ยวให้ป้าเสริมเป็นตากล้องคลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมนะครับเท่แทททูนะครับทักไปในเพจ Facebook เพิ่นนะครับพิมพ์เป็นภาษาไทยว่า เท่แทททูนะครับร้านก็อยู่หนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ห่างจากวัดหลวงพ่อพัดประมาณ3กิโลนะครับเด้อ เบอร์โทรติดต่อ
เบอร์โทร
เบอร์โทรติดต่อ
เบอร์โทรติดต่อจะเป็นเบอร์ 092
092
632
632
2881
2881 ลงท้ายด้วย81นะครับ Infinity ระดับ1คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเบิ่งพ่อสักว่าสิพ่อสิสักอีหยังมื้อนี้ลูกสิสักให้พ่ออีหยัง <laughs> ประมาณนี้นะครับคลิปหน้าให้เป็นหน้าที่ของป้าเสริมเป็นตากล้อง จบแค่นี้ครับขอบคุณทุกการติดตามนะคร
แหมัมันมักกัด
บสวัสดีครับ
มันเล่น